มาถึงสถานีรถไฟชุมทางทุ่งสงแล้วนะครับ เฉียดมากครับทำเวลาซิ่งมาจากเกาะลันตานะครับ ใช้เวลาแค่ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ซิ่งสุดๆเลยนะครับ เหยียบมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับทำเวลาดีครับ นี่มาแล้วเนี่ย ใช่เข้ากรุงเทพไง นะครับ มาถึงจะมีเวลาเหลืออยู่แค่10 นาทีนะครับ รถไฟมาแล้ว
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถในชานชาลาทางที่1ด้วยค่ะ
รถไฟกำลัง รถไฟกำลังมานะครับ เราจะขึ้นขบวนนี้ครับ ขบวนที่32เป็นเที่ยว CNR นะครับ เป็นไงเราได้ตื่นเต้นไหมได้ขึ้นรถไฟ CNR ครั้งแรก ครั้งแรก แต่พ่อซิ่งรถมาตื่นเต้นมากเลยลูก ซิ่งมาสดๆ มานะครับ รถไฟเราจะมาแล้วนะครับ เราจะขึ้นขบวนนี้ไปถึงกรุงเทพตอนเช้าเลยนะครับ
สามตาละ
ก็มี3ตาอะไรจะเอากี่ตาล่ะ มาแล้วมาแล้ว แสงมันยิงตาเรามืดดิ อ๋อ จอเนี่ยเหรอมันมืด มัน save หมด CNR มาแล้วนะครับ
สีอะไรอ่ะสีเหลืองไม่ได้เหรอ
ฮะ
อยากนั่งสีเหลือง
สีเหลืองคือ อ๋อ
เป็นตู้นอนเลย ชั้นหนึ่งอยู่ในท้ายเหรอ
ใช่ ชั้นหนึ่งอยู่ท้ายเลย
โรงแรมเคลื่อนที่เลยอ่ะสุดยอด
<laughs> ชั้นหนึ่งอยู่ท้ายเลย
ไปขึ้นโรงแรมเคลื่อนที่กันไปทำหน้าดีๆสิลูกเดี๋ยวแม่ให้นอนแล้ว
ครบเลยนะ เรานั่งรถไฟเรือ รถไฟเครื่องบิน
เรือบิน
รถเมล์
เรือ
เรือ
รถเมล์ไม่ได้นั่ง
เฮ้ย นี่ไงห้องอาหารเปล่า ไม่ใช่
โปรดทราบที่นี่สถานี ชุมทางทุ่งสง ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
โอเคนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถไฟก่อนนะครับเดี๋ยวไปรีวิวที่รถไฟ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดย
เราก็ขึ้นมาที่รถไฟ CNR ขบวนที่32แล้วนะครับ อันนี้เราก็ได้ที่นั่งนะครับ เป็น เตียงนอน ชั้น1กับชั้น
นะใจจะเลือกนี้ให้อันสุดท้ายแล้ว
1 1 2นะครับ แล้วก็3 4นะครับ3 4เดี๋ยวจะรีวิวรถไฟนะครับ
เฮ้ยแอร์หอม
ตอนนี้รถไฟกำลังวิ่งเข้าสุราษฎร์ธานีนะครับ
ตอนเด็กชอบนั่ง
เราเพิ่งจะขึ้นจากชุมทางทุ่งสงมานะครับ
มีอันนี้ให้ดูด้วย
เดี๋ยวเรารีวิวนะครับ รีวิวก็จะเหมือนทั่วๆไปเนาะรีวิวไปในห้องน้ำเท่ไหม
ตัง 20บาท นี่
เดี๋ยวเราไปดูที่นอนกัน แล้วก็จำ ได้อีกที่หนึ่งนะครับ เลยนะครับ นะครับอีกที่หนึ่งนะครับเป็นของเรานะครับที่10ติดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปรีวิว ห้องน้ำเป็นไงมั่ง
โอเคมันสะอาด
โอเค สะอาดไหม ห้องน้ำตรงนี้เหรอ
น้ำสะอาดนะ
อ๋อ ดูว่ามีแผนที่ด้วยนะครับ มีแผนที่ให้ดูด้วยนี่ โอ้หรูมากเลย เป็นรถไฟใหม่ที่หรูจริงๆนะครับ จะนอนแล้วเหรอเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ข้าวก่อนเดียว
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวพ่อไปรีวิวห้องน้ำพ่อไปฉี่ด้วย เดี๋ยวจะไปรีวิวห้องน้ำนะครับ ไปฉี่ นี่อ่างน้ำนะครับอ่างน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไหน
เขียวเข้าได้ลูกเนี่ยเข้าได้หมดเลยลูกเนี่ย เข้าได้เปิดเข้าไปสีเขียวอยู่ ถ้าแดงเข้าไม่ได้ลูก มีโถฉี่ด้วย เราแค่ไปฉี่ ไม่เป็นไร ผักเพื่อเปิดอ๋อผักเพื่อเปิดนะครับ แม่เราไม่รู้ นะครับ รีวิวห้องน้ำนะครับ ล็อกเลยนะครับ โอ้มี อะไรเนี่ยครับ มีกระดาษทิชชู่ให้มีสบู่ให้ครับอ่างไว้ให้นะครับโอ้ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบ ใช้ แสงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฉี่ก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันนะ เบาๆนะลูก เขานอนกันแล้ว เราจะเดินไปกินข้าวกัน เป็นตู้โบกี้นะครับตู้กินข้าว
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับตั้งโต๊ะไว้ให้แล้ว
อ๋อครับ
ว้าว
อันนี้คือเป็นห้องอาหารนะครับ ห้องอาหารรถไฟหรูใช่ <laughs> หรูใช่นี่ ห้องอาหารรถไฟใช่ใช่ หรูมากๆเลยครับ มีกาแฟด้วยกินกาแฟไหม มีอะไรบ้างโอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ สั่งกี่ชุดอ่ะสั่งกี่ชุด
สามชุด มีอะไรบ้างอ่ะ มีไก่ของน้อง อ๋อแม่ลืมบอกเอาไม่ได้สั่งแค่ตรงนี้ใช่ไหม เครื่องพะแนงเอาพะแนงไหมลูกเอาเครื่องพะแนงหนึ่งกล่องเลย
อันนี้เป็ดย่าง
อ๋อนี่เป็ดเหรอ
สั่งมา
มีพะแนงไก่ใช่ไหม
มีครับ
พะแนงไก่
เพิ่มแล้วกัน
ค่ะ
ไก่กระเทียม
ไก่
ไก่จี
ไก่กินไก่กิน ตอกตังลูก
น้ำซุปแต่ละที่นะ
กินข้าว พ่อนั่งเลย
เพิ่มคะแนนอีกที่หนึ่ง
นี่ของพ่อ อ่ะพ่อมา พ่อนั่งจับลูกดีกว่า
โอเค จะกินข้าว
แม่พ่อ
ขอกินข้าวก่อนนะ